สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน กินแซ่บกับสาวโคราช สาวโคราชพามากินข้าวกับป่นจ้ะค่ะ กับป่นปลาทู มะระลวกแล้ว แล้วก็มะระสดจ้า ต้นหอมต้นเก่า เพิ่มเติมคือกุ้ง เขาถืกหวยจ้า สาวโคราชบ่ได้ซื้อดอก เขาถืกแล้วเขาก็ให้มา แล้วก็แจ่ว ผักก็สิมีดอกแคป่าจ้า แล้วก็ผักขาลวกจ้า แล้วก็ผักกระถินต้นเก่าจ้า ผักชีค่ะ มาเด้อกินข้าวกับสาวโคราชจ้า โรคระบาด ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารเนาะจ้ะ <sighs> พูดถึงโรคระบาดก็เมื่อยเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาเนาะค่ะ สาวโคราชกะจักเขาสิปิดบ่ นี่ยินข่าวว่าเขาสิปิดกรุงเทพมหานคร แต่ว่าเขาสิปิดบ่เด้อ ปิดก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปิดก็ปิดตั่ว มันระบาดแหม มาพี่น้องมากินนำกัน ข้าวกับป่นปลาทู ป่นอีก ซื้อเขาบ่แซ่บ ถ้าผู้ใดรู้ตัวว่าเจ้าของเป็นนะจ๊ะ กักโต กักบริเวณเจ้าของ อย่าออกไปไส หรือไปในกลุ่มเสี่ยงเนาะจ้ะ หม้องใดก็แพร่ระบาดเนาะ บ่เห็นแก่ตัว คิดว่าเจ้าของไปหม้องเนี่ยมันมีโรคนะจ้ะ ป้องกันแล้วอะ บางเทื่อมันก็บ่สะอาดจ้ะ ขนาดเมืองไทยร้อนเด้เนี่ย ร้อนเป็นร้อนเด้เนี่ย ยังติดหลาย มะระ Why? ต้องเบิ่งตัวอย่างเกาหลีใต้เนาะจ้ะ เกาหลีใต้ เขารับมือได้ดีจ้ะ เป็นบ่เป็นรัฐบาลก็ให้ตรวจจ้ะ ตรวจฟรีพร้อม บ่เสียเงินจักบาท เขาจัดการได้ดีมากเลย ของเกาหลีใต้ เป็นเกาหลีเหนือบ่ได้เด้ ตายสถานเดียว กุ้งโซ กุ้งโซแปลว่ากุ้งจ่อย เอาละ ไฮไลท์ของงานคือ ปลาทูกับ ผู้ใดสิเลียนแบบก็เลียนนะจ๊ะ มะระ มะระหวาน นี่ก็ขมเลย คนบ่มักก็ว่าขม แซ่บ ผักข่า ผักข่าลวก คุยกับป่น แซ่บ สิปิดประเทศ <laughs> เครื่องบินยังลอยอยู่ ประเทศไทย ต่อจากโควิดก็ภัยแล้งนะจ๊ะเด้อ ภัยแล้ง เตรียมตัวไว้เลย อดตายแท้ โอ้ย ตาย ว่าอยู่บ้านนอกยามมื้อเช้าฝุ่นหลายหลายหมอกหลายหลายเขาว่า บ้านก็ <coughs> ถ่ายมาเบิ่ง ลูกเกิดอะไรขึ้น กับประเทศไทย กินกุ้งกันแหละ กุ้งหวาน มันเยิ้มๆ ขอบคุณนะคะที่เอากุ้งมาให้กิน อร่อยมาก หวานจุ้ยๆเลยนะจ๊ะ กุ้งไม่ดม งวดหน้าก็ถึกอีกแล้วจ้ะแม่ดมจ้า ถึกอีกลูกจะได้กิน กุ้งน้ำ ของมัก ชอบทุกหัวแล้วจ้ะ หัวเป็ดหัวไก่หัวกุ้งหัว หอยก็ชอบกินจ้ะ ชอบทุกหัวคนชอบหัวจ้ะ พักเบรกอันนี้ไว้ก่อนนะ แล้วมากินกุ้งก่อน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เสียงดีบ่ดีก็เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ สาวโคราชก็บ่กล้าเว้าดัง ย้านเขาด่า คอ เดิกแล้วว่า เด้ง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  ตำเล่นๆ เด้อเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ย บ่ได้ตำอีหลี โอ้ย มาจ้ะ มัน รัฐบาลเพิ่นบ่ให้เล่นสงกรานต์ก็บ่ต้องเล่นเนาะจ้ะ เฮาก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าแบบโบราณโบราณน่ะ เฮาก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าคือเก่าล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดบุญคือเก่าล่ะจ้ะ บ้านนอกเนาะ มันก็บ่สำคัญปานใดดอกเล่นน้ำ ทุกปีสาวโคราชก็บ่เคยเล่นน้ำเทื่อ บ่เห็นสิสำคัญหม่องใดแล้วเล่นน้ำ เอาแค่ว่าคนในครอบครัวมีความสุขก็พอ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใดอยากม่วนก็กิน ซื้อเหล้ามากินจ้ะ สังสรรค์กันปาร์ตี้เล็กๆ นะ บ่ต้องไปออกแฮ่ๆ แฮ่ๆ ดอก กินอยู่บ้านเจ้าของก็ม่วนเก่าล่ะ ก็บ่สิม่วน โอ้ย เยี่ยม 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 เป็นบุญปากของข้านัก โอ้ย ที่ข้าได้กิน ข้าจะซัดให้เกลี้ยงไม่ให้เหลือเลย เอาไว้บ่ได้ดอกจ้าเนี่ย มันสิบูด กล้ามมันก็มีเนื้อเลยปะ โอ้ย กระดก โอ้ยเลอะ เลอะไปหมดเลย ว่าสิเฮ็ดสั้นๆเด้อ มันก็ยาวคือเก่า ตัวสุดท้าย แฟนหล่อ เบิ่งกล้ามมัน บักใหญ่เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าจ้า ร่ำๆรวยๆ สุขทุกคน ร่างกายแข็งแรงแล้วจ้ะเนาะ งามเลย คลิปมันยาว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้ามักนะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันนำเนี่ยจ้ะ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง ห้ามจับบริเวณใบหน้าที่ยัง ถ้ามือบ่ได้ล้างอย่าไปจับหน้าเด้อจ้ะ ล้างมือก่อนค่อยมาจับหน้าเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย